เจ้าแมวเหมียวเขามารอใส่บาตรนะ แต่เขาก็จะพอลุงวันใส่บาตรเขาก็จะมานั่งอยู่ด้วยทุกเช้านะ นี่เขาก็รอบางวันก็ไปนอนใต้ชั้น บางวันก็ไปนอนข้างบน วันนี้ลุงวันแกงแคใส่บาตร ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงห้าสิบสองนาที นะพระก็จะมาประมาณเจ็ดโมงยี่สิบ พระที่นี่เขาจะเดินวันเสาร์นะ ตรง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 บ้านลุงวันนี่นะ แต่ว่าเขาก็เดินบ้านอื่นแตกต่างกันไปนั่นแหละ แต่ว่าของลุงวันเขาเดินวันเสาร์ก็จะมีเณรนั่นแหละ เณรสัก สี่รูป พระในภาคเหนือนี่จะหนุ่มๆเด็กๆหนุ่มจะไม่ค่อยนิยมบวชกันนะ ลุงวันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่พื้นที่ แต่ภาคกลางเนี่ย โดยเฉพาะสุพรรณอ่างทองปาโมก สมุทรสงคราม ราชบุรี กาญจนบุรีอะไรพวกนี้ แถบภาคกลางเขาก็จะนิยมบวช บางคนก็ไม่ได้นิยมบวชหรอก แต่ว่าพ่อแม่ก็บอกขอร้องให้บวช แต่บางทีเด็กๆเขาก็ บวชให้พ่อแม่งั้นนะ ก็บางทีก็ห้าวันเจ็ดวันสิบวันหนึ่งพรรษาก็แล้วแต่แล้วแต่คน อย่างลุงวันเนี่ยก็บวชหนึ่งพรรษา นะก็นั่นแหละก็บวชให้แม่ก็นั่นแหละ ตอนนั้นก็คิดว่าเออแม่เขาด้วยความมุ่งมั่นปรารถนาเขาเป็นคนไปวัดธรรมธรรโมเนี่ยก็บวชให้เขานะ ความเชื่อของคนโบราณก็เกาะชายผ้าเหลืองไปนั่นแหละ แต่ลุงวันก็ ตอนนั้นก็คือตั้งใจจริงๆก็คือบวชให้แม่นั่นแหละ และบวชตามประเพณี แต่พอบวชไปมันก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มันก็นั่นแหละมานำมาใช้ประยุกต์กับชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ย